สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันวันนี้คงพันจะยำไส้ตัน รสแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือไส้ตันที่เราต้มใส่กับกระเพาะหมูค่ะพี่น้องไส้กับกระเพาะต้ม แล้วก็ทีนี้เราก็ล้างด้วยไอ้น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือล้างหลาย ๆ น้ำให้สะอาดค่ะ จะไม่มีกลิ่นคาวเลย อันนี้ก็จะเป็นพริกสดตำใส่กระเทียม อันนี้ก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมแขกนะคะ น้ำเชื่อม น้ำปลาปลาร้า อันนี้ก็ ถั่วลิสงคั่ว กระเทียม ตั้งโอนะคะ องค์ประกอบอันนี้ก็มะนาว อันนี้ผักที่เราจะกินกับอ้าวมาดูเลยค่ะ อันนี้นะคะคุมพันที่ยำใส่กะละมังใหญ่เลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ อ้าวเทอันนี้ลงไปเลยค่ะ อันดับแรกเทลงไปเลยจ้ว เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำมะนาวนี่ค่ะ น้ำมะนาว1 ทัพพี2 ทัพพี3 ทัพพี4 ทัพพี4 ทัพพีครึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ น้ำปลา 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 1 2 3ตามด้วยน้ำปลาร้า1 ทัพพี ปั๊บนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยก่อน ทีนี้ก็ พริกกระเทียมใส่เลยค่ะพี่น้อง วันนี้จะเอารสแบบจัดจ้านเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จัดจ้านเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือนี่ค่ะ น้ำเชื่อม 1 2 3ก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เน้นในเรื่องของความหวานด้วยค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของความ เผ็ดนำเผ็ดนำเปรี้ยวตามเผ็ดนำเปรี้ยวตามแล้วก็ หวานนำค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะป๊อบ ใส่ไปเลยค่ะป๊อบ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย จะคลุกเคล้ากันได้ง่าย เพราะว่า คุมพันใช้น้ำเชื่อมพี่น้องใช้น้ำเชื่อม ถั่วลิสงให้มันๆเลยค่ะ1 2พอก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้โรยหน้าทีหลังนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยผัก ตั้งโอขึ้นช่ายใส่ลงไปเลย ใส่ผักลงไปเยอะๆนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะมื้อนี้อร่อยอร่อยเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักใส่เยอะๆหอมๆผักใส่เยอะๆหอมๆโอ้ไฟสว่าง ไฟสว่างแล้วค่ะนี่ค่ะ เอาแซ่บๆรสแซ่บๆเลยค่ะ วันนี้ รสแซ่บๆจัดจ้านเลยค่ะ เพิ่มน้ำปลาร้านิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอุปกรณ์เราเยอะ เครื่องเราเยอะวันนี้ค่ะ เครื่องเราเยอะมาก นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะพี่น้อง น่าอร่อยมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ป๊าด เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคุณนะ รสจัดจ้านมากเลยค่ะวันนี้ แซ่บ
ผู้สาวให้
แซ่บมากเลย
สั่งให้ยังเนี่ย
ทีนี้เราก็เพิ่มสีสัน เห็นตัวนี้ค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่มสีสันลงไป
สาวได้ทะเบียนแล้ว ผู้สาวได้น้องทะเบียนแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ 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 ทีนี้ครูคำพันธุ์ก็จะเทใส่ตรงนี้เลยเนาะ เทใส่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเยอะมาก เอาเทใส่นี่เลย ครูคำพันธุ์จะเทใส่ถาดด้วยค่ะพี่น้อง เทใส่ถาดเลย
ปากบ่ได้หยังกันเนาะ
เออ ใส่ถาดเลยนี่ ปั๊บ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ ยำ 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 ยำกระเพาะหมูแล้วก็ไส้ตันค่ะ ให้เลี้ยงครอบครัวทั้งหมด สมาชิกทั้งหมด 19 คนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สมาชิก 19 คน แซ่บๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ สมาชิกเราเยอะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำไส้ตัน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปรับประทานอาหารนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ